ถ้าพูดถึงบางแสน หลายคนก็คงจะนึกถึงทะเล อาหารซีฟู้ด หรือบรรยากาศ slow life ที่ชวนพักผ่อน แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ว่าบางแสนไม่ได้มีแค่หาดทรายขาวหรือทะเลสวยใกล้กรุงเทพ เพราะทุกๆปีที่นี่จะถูกเนรมิตให้เป็นสนามแข่งรถริมทะเลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แต่ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้อินเรื่องรถ ไม่รู้ว่าการแข่งขันทั้ง GT3 GT4 หรือ TCR มันต่างกันยังไง หรือแม้กระทั่งไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการแข่งขันรถยนต์เนี่ยมันสนุกตรงไหน เพื่อนๆกดเข้ามาดูถูกคลิปแล้วล่ะครับ เพราะคลิปนี้ผมจะพาไปเที่ยวงานบางแสนGrand Prix และพาไปรู้จักกับองค์ประกอบที่ทำให้ดูการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบให้สนุก แม้ว่าเพื่อนๆจะไม่ได้รู้เรื่องรถอะไรเลยก็ตาม ทั้งเสียงเชียร์ เสียงล้อ เสียงเครื่องยนต์ และเสียงคลื่นลมทะเลกระทบชายฝั่งผสมผสานออกมาเป็นเพลงบรรเลงซิมโฟนี แม้อาจจะไม่เข้าใจแต่ก็ฟังรู้เรื่อง บางแสนGrand Prix เป็นงานที่ทั้งครอบครัว คู่รัก คนชอบพลุไฟ คนชอบถ่ายรูป รวมถึงคนที่ชอบเที่ยวงานเทศกาลประเพณี มาเที่ยวแล้วต้องได้ประสบการณ์ที่แปลกใหม่กลับบ้านไปอย่างแน่นอน กับสนามที่มีดีกรีระดับ street circuit ที่นักแข่งทั่วเอเชียยกย่องให้เป็น Monte Carlo of Thailand และนี่คือรถทริปไปเช้าเย็นกลับเทศกาลแข่งรถบางแสนจังหวัดชลบุรี
สำหรับคลิปเที่ยวเวอร์ชัน vlog ทั่วไปนะครับ เรื่องสำคัญที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องที่หลายๆคนกดเข้ามาดูในคลิปนี้แล้วก็สงสัยว่าเราไม่ได้อินกับรถเนี่ยเราจะมาดูทำไมใช่ไหมและที่สำคัญเลยคือจะดูต่อดีไหมนะครับงั้นเรามาปูพื้นฐานกันหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าการแข่งขันรถเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่แค่มาดูรถมาฟังเสียงเครื่องยนต์แต่มันคือศิลปะของความเร็วไม่ว่าจะคลาสอะไรก็ตามในวันนี้มันมีหลายคลาสมากเนี่ยอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือมันทำงานเป็นทีมนะครับแล้วก็ความใจกล้าของคนขับนั่นเอง
บางแสน Grand Prix เริ่มจัดครั้งแรกในปี 2007 นะครับ โดยมีคนบุกเบิกเป็นคุณสนธยาคุณปลื้ม ที่มีดีกรีระดับนักแข่งและเป็นนักการเมืองท้องถิ่นผู้หลงใหลในความเร็ว เขาเห็นโอกาสที่จะเปลี่ยนถนนเลียบชายทะเลบางแสนให้กลายเป็นสนามแข่งริมชายหาดระดับนานาชาติ บางแสนถูกจัดแข่งขันในตารางของ Thailand Super Series ที่มี Porsche Carrera Cup Asia Supercar GT3 GT4 GTC GTM Toyota ในตระกูล One Make Race ทั้งหลาย รวมถึง Thailand Super Pickup Truck และสุดท้าย F4 รถตระกูลล้อเปิดที่เป็นจุดเริ่มต้นในการไต่เต้าขึ้นไปกับการแข่งขันรถที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกอย่าง F1 ทั้งหมดนี้กลายเป็น Speed Festival ที่มีรถแข่งมากกว่า 250 คันจาก 25 ชาติมาร่วมการแข่งขัน และมีนักแข่งกว่า 295 คนเข้าร่วมในปี 2025 นี้ โดยที่สนามนี้ยาวประมาณ 3.7 กิโลเมตร มี 19 โค้งและถูกขนานนามว่าเป็นสนามริมชายหาดที่สวยงามแบบไม่ต้องบินไปถึงโมนาโก ด้วยความท้าทายที่เน้นความแม่นยำและวิวชมรถแข่งริมทะเลสุดอลังการนั่นเอง
ผมต้องบอกว่าโค้งนี้เป็นโค้งไฮไลท์ เพราะว่าพอเขามาจากทางนู้นความเร็วสูงใช่ไหมเราก็จะเห็นว่าหลายๆคันจะเบรกล็อกแล้วก็พุ่งชน อย่างที่ผมมานะ ตอนนี้ผมไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับแม้แต่เสียงตัวเองผมขออนุญาตออกมายืนพูดตรงนี้นะครับเพราะว่าโอเคดีโชคดีที่รถมัน ชนไปนิดหนึ่งไม่งั้นไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับคือมุมนี้มันเป็นมุมไฮไลท์มากเพราะว่ารถมันเข้า barrier ตรงนี้บ่อยเวลาเขามาความเร็วสูงอะไรเงี้ยนะครับเบรกมันจะล็อกอยู่แถวๆนี้ตอนผมมายืนตรงนี้นี่น่าจะรอบที่3แล้วนะครับ
เมื่อเรามาถึงก็อาจจะงงๆกับ layout ของหน้าตาสนามกันเป็นธรรมดานะครับว่าเราเนี่ยควรเดินไปตรงไหนดูอะไรก่อนรถที่จอดอยู่ใน pit ก็เท่รถที่แข่งอยู่ในสนามก็เร้าใจผมจะแบ่งสนามนี้ออกเป็น2โซนใหญ่ๆได้ดังนี้นะครับอย่างแรกเลยคือโซน pit รถแข่งโซนนี้จะเป็นโซนที่ตั้งอยู่บริเวณถนนบางแสนสาย1หรือถนนเลียบหาดบางแสนนั่นแหละครับถ้าทุกคนมาเดินเลียบหาดก็จะได้บรรยากาศที่เดินชมรถแข่งที่มีมูลค่ารวมกันเป็นพันล้านได้บริเวณนี้ควบคู่ไปกับการชมวิวทะเลที่มีสตรีทฟู้ดทั้งไก่เหลืองข้าวหลามชลบุรี น้ำมะพร้าวเย็นๆหอมชื่นใจที่ตั้งขายอยู่เป็นแนวยาวสลับกับบูธโชว์รถ cool ๆทั้งโตโยต้าหรือปอร์เช่ส่วนโซนที่2เนี่ยก็คือโซนที่เป็นสนามแข่งที่ปิดทั้งถนนบางแสนสายหนึ่งในช่วงโค้งวอนภาและโค้งบนเขาสามมุกแต่จุดชมรถแข่งที่เป็นไฮไลท์ซึ่งผมแนะนำเพื่อนๆทุกคนที่จะไปชมรถแข่งอยากได้ความเร้าใจอะดรีนาลีนสูบฉีดกับช็อตเด็ดๆนั่นคือบริเวณโค้ง 15-16 ที่จะมีเครนยกรถประจำการไว้ตรงนั้นเลยมันก็หมายความว่าง่ายๆเลยนะครับคือมุมส่วนนั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยรวมกับอีกโค้งหนึ่งคือโค้งที่1และโค้งที่2อยู่บริเวณถนนบางแสนอ่างศิลาที่เชื่อมกับถนนรอบเขาสามมุกโดยเฉพาะที่ผมไปมันเป็นวันซ้อมนะครับไม่ใช่วันแข่งจริงก็ยังไม่วายมีรถพุ่งชนกันทุกๆ10นาทีเลยทีเดียว
ผมจะมาสอนเพื่อนๆให้ดูรถแข่งยังไงให้สนุกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยดูยังไงให้รู้เรื่องในฉบับที่คนที่ไม่ได้อินเรื่องรถกัน จะได้เข้าใจง่ายๆ แล้วก็ enjoy ในรอบต่อๆไปที่จัดไม่ว่าจะที่ไหนในประเทศไทยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับทุกคนง่ายที่สุดเลยก็คือเข้าใจกติกาเบื้องต้นก่อน
เริ่มต้นง่ายๆจากการทำความเข้าใจกับประเภทรถแข่ง เพราะรถแข่งมีหลายคลาส ซึ่งแต่ละแบบก็แข่งกันในคลาสของตัวเอง เช่น GT3 TCR รถปิกอัพ Eco Touring รถพวกนี้ก็อาจจะอ้างอิงจากรถบ้านๆที่เราขับกันอยู่นี่แหละครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอาจจะชอบอะไรที่มันใกล้ตัวเราเข้าถึงง่าย ก็อาจจะดูรถบ้านหรือรถกระบะ หรือในทางกลับกัน คือเราขับรถบ้านมาทุกวันอยู่แล้ว เราก็อาจจะเบื่ออยากดูอะไรที่นานๆทีจะได้เห็นอย่างเช่นตระกูลซุปเปอร์คาร์ สปอร์ตคาร์ GTM GTC GT4 GT3 ก็ได้ด้วยเช่นกัน ส่วนหัวใจสำคัญของการดูการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบก็ง่ายๆเลยนะครับ คือ 1. ใครเร็วที่สุดชนะ แต่ก็แล้วแต่นะครับว่าจะอิงตามระยะเวลาหรือจำนวนรอบ เพราะบางคลาสเนี่ยแข่งกันตามเวลาเช่น 30 นาที บางรายการก็แข่งกันตามรอบ เช่น 15 lap หรือ 20 lap ซึ่ง detail รายละเอียดของการแข่งทั้ง 2 แบบนั้นก็จะมีข้อกำหนดและกฎที่ทำให้ทีมเนี่ยต้องเข้า pit stop หรือว่ามี safety car ออกบ้างในบางรายการ เพื่อสร้างความตื่นเต้นและความลุ้นระทึกให้กับผู้ชมนั่นเอง
อย่างที่สองนะครับให้มองหาที่ไฮไลท์แล้วก็ดราม่านั่นเองอย่างเช่นโค้งเมื่อกี้นะดราม่าสุดๆ
เพราะในมุมมองของผู้ชมกับนักแข่งมันต่างกัน เวลาเราดูการแข่งขันรถ มันไม่ใช่การชมนักแข่งเหยียบคันเร่ง แล้วผู้ชมจะไปสนุกตามอารมณ์นักแข่งแบบนั้น ลองเริ่มต้นง่ายๆจากการมองการแข่งขันรถยนต์ให้เป็นเกมหมากรุกความเร็วสูง ที่เต็มไปด้วยจังหวะ เทคนิค กลยุทธ์ และความกล้าแลกในทุกวินาทีนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่นดูจังหวะการแซง เวลาคันหนึ่งจี้ตูดคันหน้า แล้วคันหน้าต้องหาทางบล็อกไม่ให้แซงเนี่ย ตรงนี้แหละคือจุดพีคของเกม เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของแรงม้า แต่มันคือการอ่านทาง การตัดสินใจ และวัดกันว่าใครเนี่ยใจนิ่งกว่า บางครั้งคันแรกที่แรงกว่าอาจจะไม่ได้แซงได้เลย ถ้าอีกฝ่ายอ่านเกมออก แล้วก็อย่าลืมสังเกตจังหวะการเข้าโค้งนะครับ เพราะถ้าสนามมีแค่วิ่งทางตรงอย่างเดียว มันก็คงไม่มีอะไรให้ลุ้น เหมือนกับคำคมของคนในวงการรถที่ว่า ดูรถให้ดูทางตรง แต่ถ้าดูคนเนี่ยให้ดูทางโค้ง
แวนเดอร์ลิฟต์ ครับ บวก
จังหวะใครเข้าโค้งแม่น ใครเบรกพลาด ใครหลุดลาย ตรงนี้แหละที่เป็นจุดชี้เป็นชี้ตาย บางทีแค่พลาดไปครึ่งวินาทีก็อาจจะเสียอันดับแบบยากที่จะเอาคืนเลย และแน่นอนนะครับว่าสิ่งที่หลายๆคนรอคอยเนี่ยมันคือจังหวะชน
ก่อนตอนนี้เนี่ย
Happy ครับ
เออ
โอ้โห
เอาไปได้ไหม
ไปได้
เอาเดี๋ยวรอดูแวนเทจอีโวไปได้ไปได้โอเค
ตอนนี้ครับเจมส์บอลกำลังกดโหมดล่องหนเดี๋ยวดูฮะว่าเป็นยังไง
โอ้โห จะเข้ามาพร้อมกันที่จุดนี้นะครับ
ใครหมุน ใครหลุดโค้ง ใครชนกัน พอได้ยินเสียงเบรกลากยาวและเห็นรถสะบัดจนท้ายออก นี่แหละครับ อารมณ์มันจะเริ่มมาเต็ม เหมือนกับเราชมการแข่งขันฟุตบอลแล้วอยู่ๆมีใบแดงโผล่ขึ้นมากลางเกม มันคือจุดหักเหที่ทั้งลุ้นและระทึกไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
อย่างที่สามนะครับอย่าเน้นที่แค่รถให้เน้นเรื่องราว
คนดูที่ไม่อินเครื่องยนต์ก็อาจจะเบื่อนะครับ แต่ถ้าเล่าเป็นมุมมองของมนุษย์สักคนหนึ่งเนี่ยที่ต้องบากบั่นเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย มันก็อาจจะน่าสนใจมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นถ้าในรายการมีนักแข่งไทยแค่คนเดียว เป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวในสนาม หรือเป็นนักแข่งอายุ 50 กว่าที่ต้องฝึกฝนและเพียรพยายามมากกว่าวัยรุ่นหลายเท่าเพื่อให้มายืนอยู่ในจุดนี้ได้ หรือในทางกลับกัน คนนี้เป็นเด็กอายุน้อยที่สุดเพียงคนเดียวในรายการ หรือไม่ก็ทีมนี้เพิ่งพังยับเมื่อวาน แต่ซ่อมทันจนกลับมาแข่งได้
ข้อต่อไปถ้ามีเพื่อนไปด้วยก็ให้เขาเล่าให้ฟังนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่มีเพื่อนที่รู้เรื่องมอเตอร์สปอร์ตก็ดูคลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังนั่นแหละ
ผู้ชมใหม่บางคนอาจจะสนุกขึ้น ถ้ามีเพื่อนคอยเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้เราฟัง ยกตัวอย่างง่ายๆ ก็เช่น Honda Civic Type R คันนั้น ใช้เครื่อง K24 เป็นรถคลาส GTC ก็จริง แต่ถ้าเทียบแรงม้ากับหลักอากาศพลศาสตร์กับรถแข่งคันอื่นๆเนี่ยถือว่าด้อยกว่าหมดเลย แต่นักแข่งเนี่ยก็ยังพารถคันนี้ไต่อันดับจากที่ 10 ขึ้นมาที่ 4 ได้ ฝีมือเนี่ยสุดยอดจริงๆ
ถ้าทุกคนทำความเข้าใจได้ว่าทำไมการแข่งรถมันถึงยาก เราจะอินมากยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราขับรถที่ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงยังเหนื่อยเลย แล้วก็น้อยคนด้วยที่จะขับ
ถ้าเข้าโค้งแล้วเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย แต่นักแข่งเนี่ยขับที่ความเร็วประมาณ 250 กิโลเมตร และต้องเข้าโค้งด้วย ทุกวินาทีเนี่ยต้องควบคุมรถให้ได้ พลาดนิดเดียวเท่ากับหมุน ชน เสียเวลา อันดับตก หรือแม้กระทั่งต้องออกจากการแข่งขันเลย ยิ่งโดยเฉพาะสนามนี้นะครับที่เป็นสนามที่เอาถนนมาทำมันยากก็ตรงที่ไม่มีโอกาสให้พลาดเลยแม้แต่ครั้งเดียว ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ เวลาที่เราแข่งรถอยู่ในสนามเราก็จะเห็นทุ่งหญ้า นั่นแหละครับคือพื้นที่สำหรับนักแข่งที่ให้เกิดความ error ได้ ถ้าในภาษาแข่งรถเนี่ยเรียกกันว่า run off มันมีโอกาสให้เราขับหลุดออกนอก track ได้อยู่บ้าง จะพลาดเล็กๆ น้อยๆเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากนะครับ แต่พอเป็นรูปแบบสนามแบบ street circuit พลาดเท่ากับชนกำแพงเลยทีเดียว
ตอนนี้เราอยู่ที่ Porsche Carrera Cup นะครับสำหรับรถที่เพื่อนๆดูอยู่ข้างหลังนี้แล้วแบบรู้สึกอยากขับจังเลยต้องเตรียมเงินไว้เท่าไหร่นะครับก็
โอ้ไหลมาโดนลง ไปโดนแล้วขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหโดน VR ไหลมาแบบโอ้โห FPV นี่ การบังคับตัวของเรานะครับโคตรเทพ
ผมทำข้อมูลมาให้แล้วประมาณ
ผ่านช่องแคบมาลากาได้ไหมผ่านโอ้โห
15-18ล้านบาทนะครับแล้วก็ ถ้าลง Carrera Cup เอเชีย
เกินไปละเกินไปละโดนแต่ว่าจริงๆแล้วกลายเป็นว่าเป็นคนที่ถือ
อย่างเงี้ย ค่าสมัครอยู่อีก 2-3 ล้านบาท
แล้วรถแข่งมันเร็วแค่ไหนกันแน่ ยกตัวอย่างรถในคลาส Porsche Carrera ครับ สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 280 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนทางตรง เข้าโค้งที่ความเร็วเฉลี่ยประมาณ 180-200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบบไม่เหยียบเบรกด้วยซ้ำนะครับ ปัจจัยที่สำคัญสำหรับการแข่งขันรถเนี่ยสมาธิต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง สมองต้องประมวลผลทุกวินาที ทั้งความเร็วรอบเครื่องที่ต้องสัมพันธ์กับเกียร์ อุณหภูมิยางที่ต้องได้ การควบคุมน้ำหนักเบรกในแต่ละโค้ง เสียงเครื่องที่ดังหนวกหูคอยตัดสมาธิระหว่างแข่ง ไหนจะสัญญาณวิทยุที่วอลมาจากทีมอีก รวมถึงต้องสังเกตสัญญาณธงต่างๆ บนสนาม รถที่ชนกันอยู่ข้างหน้า safety car จะออกเมื่อไหร่ จนมีคำพูดจากนักจิตวิทยาการกีฬาเปรียบเทียบว่า นักแข่งรถระดับมืออาชีพเนี่ยมีสมาธิเทียบเท่ากับนักบินรบตอน dogfight เลยทีเดียว
ตอนนี้เราอยู่หน้าอุบัติเหตุนะครับ ถ้าเราเดินมาเรื่อยๆก็จะเห็นว่ามันน่าจะเป็นไฮไลท์ที่ผมรู้สึกว่าคนน่าจะชอบดูที่สุดแล้วเวลามาแข่งรถ แต่เขาเก็บเร็วมากนะ เพราะว่าเวลามันเป็นเงินเป็นทองนะครับ
อีก quest หนึ่งที่ถ้าเพื่อนๆได้มาแล้วมีโอกาสผมแนะนำให้ทำนะครับ นั่นก็คือมาโพสท่าเท่ๆคู่กับรถสวยๆ จริงๆมันก็คงฟังดูปกติ ไม่ได้ฟังดูพิเศษอะไรใช่ไหมครับ แต่ผมต้องบอกเลยว่าถ้าเราเตรียมตัวกันมาหน่อย แต่งตัวดีๆให้ดูอารมณ์เป็นวัยรุ่นโมนาโค แล้วก็ไปยืนเท่ๆริมสนาม หรือ pit ถ่ายรูปกับรถแข่งแพงๆ มันให้อารมณ์ติด glam ตามสไตล์วัยรุ่นชอบ up story สุดๆ ซึ่งเวลาผมมาที่นี่ที่ไรก็ไม่วายจะนึกถึงภาพ mood cool ๆที่พี่ลิซ่าไปร่วมงาน F1 ที่ไมอามี่กับโมนาโคกลางปี นั่นแหละมันอารมณ์นั้นเลยนะครับทุกคน
ปีหนึ่งเดี๋ยวคุณก็ปีหน้าคุณก็มาอีกนะครับเพราะว่ามันได้อารมณ์อ่ะ
ต้องบอกว่ามุมนี้เป็นอีกมุมหนึ่งไฮไลท์นะครับเพราะว่าผม ว่ามันมีจอตรงนี้ด้วย แต่มันเดินเข้ามาลึกอยู่นะแต่ว่า
เสียงรถแข่งจริงๆเนี่ยมันออกมาจากถ้อยเสียที่
ถ้าเพื่อนๆมาได้ก็แนะนำนะครับเพราะว่ามันอยู่ตรงตีนเขาสามมุกและที่สำคัญเลย
ไม่ผ่านในเรื่องของการกรองอะไรมากมายนะครับ
มีเพื่อนๆนะครับส่งข้อความมาส่วนตัวบอกว่า
คือ มันใกล้สนามมากๆแบบมากๆเลย
บางจุดก็ยังมีแบบ
feel มันน่าจะดีมากๆแน่นอน
มี
ผมเชื่อว่า
เมืองชายทะเลที่เราคุ้นเคยในแบบเงียบๆ Slow Life แต่พอเข้าสู่สัปดาห์ของงานบางแสนGrand Prix เมืองนี้จะถูกเนรมิตให้กลายเป็นสถานที่ที่ฮอตสุดในวงการมอเตอร์สปอร์ตไทย ถนนที่เราเคยขับรถเล่นริมทะเลกลับถูกเนรมิตให้เป็นสนามระดับประเทศ คลื่นยังซัดเหมือนเดิม แต่คราวนี้เสียงเครื่องยนต์ดังแทรกขึ้นมาแทนที่ความเงียบ งานนี้ไม่ใช่แค่การแข่งขัน แต่มันเป็นเทศกาลประจำปีที่ทั้งเมืองร่วมกันจัดขึ้น ราวกับเป็นงานประเพณีที่แทบจะหาบรรยากาศแบบนี้ในประเทศไทยที่ไหนไม่ได้เลย กับบรรยากาศที่มันผสมผสานกันออกมาแล้วดูแปลกประหลาด ไม่ต้องจ่ายค่าตั๋วราคาแพง ไม่ต้องมีความรู้เรื่องแรงม้า แค่เดินเข้ามาในงานก็เหมือนได้เข้าไปอยู่ในอีกโลกหนึ่ง โลกที่ทะเล ผู้คนและความเร็วอยู่ร่วมกัน เพื่อนๆทุกคนสามารถถ่ายรูปคู่กับ Lamborghini หรือ Ferrari ได้โดยไม่ต้องเขินเหมือนเดินเข้าไปในโชว์รูม หรือจะเดินแท็กข้าวหลามดูรถเบิร์นยางไปพร้อมๆกัน มีความรวยอยู่นะ แต่มันก็ดูบ้านๆ คล้ายกับที่เราเห็นในสนาม F1 อย่างโมนาโก แค่เปลี่ยนจากพระราชวังมาเป็นหาดทราย จากเรือยอชต์มาเป็นหมึกย่าง ที่สำคัญที่สุดนะครับ เข้าชมฟรี ผมเชื่อว่ามันคือประสบการณ์การมาเที่ยวทะเลที่เพื่อนๆไม่สามารถหาได้จากที่ไหน และอาจจะเป็นครั้งแรกที่ทำให้ทุกคนสามารถอินกับโลกของยานยนต์ได้ ลองมากันสักครั้งครับ กับบางแสนGrand Prix Street Circuit